สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม ไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 อีกคู่หนึ่งก็ปรากฏว่าเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป 2-1 เกมนี้เนี่ยบาเยิร์นทีมเยือนนำไปก่อนจากอัลฟอนโซเดวีนาทีที่ 68 นะก่อนที่มาดริดมาได้ 2 ประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากโฮเซลูฮะเหมา 2 ไปเลยในนาทีที่ 88 แล้วก็ทดเจ็บ 90+1 ฮะจบเกมรวมผล 2 นัดมาดริดเข้าชิงชนะเลิศโดยการชนะบาเยิร์นด้วยสกอร์รวม 4-3 ฮะมาดริดก็จะเข้าไปไล่ล่าแชมป์สมัยที่ 15 ของตัวเอง ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นเอ็มบัปเป้กับเคนที่ซัดไป 8 ประตูเท่ากัน ซึ่งโปรแกรมในนัดชิงชนะเลิศก็จะเตะในช่วงคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายนตอนตี 2นะดอร์ทมุนด์พบกับเรอัลมาดริดก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้แชมป์ไปครอง ขณะที่บอลถ้วยเล็กอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อคืนนี้คลับบรูซก็เปิดบ้านเสมอกับฟิออเรนติน่าไป 1-1 ฮะรวมผล 2 นัดฟิออชนะ 4-3 ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้ ส่วนรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งคืนนี้ตี 2 โอลิมปิกอสก็จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าฮะสกอร์รวมตอนนี้โอลิมปิกอสนำอยู่ 4-2